อ่าวยังไงชาวเน็ตสงสัยเพชรจ้าเลิกนิวเคลียร์หรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของดีเจเพชรจ้าวิเชียร กับภรรยาสาวคนสวยอย่างนิวเคลียร์หรรษา และเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนนั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคนนั่นคือน้องไทก้า แต่ล่าสุดได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามกลางอินสตาแกรมของนิวเคลียร์ว่า เลิกกับพี่เพชรจ้าแล้วหรอคะขีดล่างไม่เห็นมีรูปคู่หรือสตอรี่สวีทเลย คิดเหมือนกันค่ะไม่ลงทั้งคู่เลยด้วย คิดเหมือนกันค่ะปกติจะมีลงบ้านสตอรี่บ้าง ส่วนความจริงนั้นจะเป็นอย่างไรคงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองจะดีกว่า